ให้เด็กเรียนนะครับกล่าวคำดูชาติเพื่อนนะครับ เรียนกล่าวหนังโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกันครับนามูตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามูตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามูตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนักเรียนกล่าวคำแสดงตัวเป็นตุตมามกาตามผู้นำครำเอตามมยัพันเตอเ

要比。 พระจันท์นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ